อย่าไปเสื้ออย่าไปเสื้อแก้มือว่าไงล่ะ
เฮ้ยพี่ปู พี่ปูเดี๋ยวบ่าวชิมต่อเลยเดี๋ยวบ่าวชิมต่อเลย
ครับก็สวัสดีสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่วงดึกๆนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันที่สนามพัฒนาการ100นะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับเหลี่ยมเบสิกนะครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็นทางด้านของจ่าปูสวนราชจากดินแดงนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทางด้านของสมุยนครหินนะครับ เดี่ยวหลังเท้าล่างกันนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านของจ่าปูนี่ขึ้นนำนะครับ4-1 แต้มนะครับ ก็ถือว่ามีพื้นฐานเบสิกด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสมุยก็เป็นตะกร้อเวทตัวยกนะครับก็มี พื้นฐานอยู่แล้วนะครับในเรื่องการเดาะการเล่นลูกตะกร้อนะครับจ่าปูก็ เคยเล่นเหลี่ยมนี้นะครับก็ทำให้สูสีนะครับ เนี่ย
200 200มี
ตามน้ำเจ
บ่มีบ่มีโอเคบ่มีจะมีบ่
บ่ มี แต้มนะครับ5-1นะครับจ่าปูขึ้นนำค่อนข้างจะห่างนะครับ เอาละเสิร์ฟไล่เส้นไปขวานะครับสมุยโยงหลังมาลูกนี้ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับขึ้นนำเป็น6-1แล้วนะครับสำหรับทางด้านของจ่าปูสวนราชจากดินแดงนะครับ ก็ถือว่าเล่นหลังเท้าได้ดีคนหนึ่งนะครับสำหรับจ่าปูนะครับ ก็เป็นเหลี่ยมตะกร้อนอกรอบนะครับ ทางด้านสมุยนี่ก็มาหาเหลี่ยมนอกรายการเหมือนกันนะครับตะกร้อเวทตัวยกอาชีพนะครับฝั่งโน้นนะครับ น้ำห่างนะครับสำหรับสมุยนครหินนะครับ แต้มนะครับ6-1นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ ลูกนี้ไล่เส้นดีนะครับสมุยแก้มาลูกนี้โอ้โหนะครับหัวมุมเลยนะครับ ลงนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ1-6นะครับสมุยเสิร์ฟมาง่ายนะครับจ่าปูลำเลียงไป กระแทกโยงหลังนะครับยังไม่ข้ามนะฮะลูกหนีโอ้โหนะฮะสมุยนะครับทำเสียไปเองนะครับ
ฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อน
ครับ นี่นะฮะพิสิทธิ์นะครับโอ้โหเล่นดีนะครับพิสิทธิ์หลังเท้านะครับ หรือว่าสิทธิ์101นะครับ6-1นะครับเสิร์ฟไปลูกนี้สมุยแก่ข้ามมานะครับจ่าปูลำเลียงหน้าเนตนะครับ ของไปนะฮะยัดตัวยังได้นะครับสมุยกระแทกมานะครับตรงตัวนะครับ จ่าปูไหลไปหน้าเน็ตโยดนะครับสมุยขายาวนะครับทันนะครับ หยอดคืนจังหวะนี้จ่าปูยังไงได้ไหมไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เอ้ยเอาน้ำฟรีให้พี่สิทธิ์เลยบ่ต้องเอาเงินน้ำเพิ่น
กับผมได้ไหมกับผมได้ไหม
บ่ต้องเอาเงินน้ำเพิ่นหรอก บ่ต้องเอา แต้มนะครับ1-6นะครับ จ่าปู ลูกนี้แก้ไปนะครับ ทางด้านของสมุยแก้ข้ามมา กระแทกไหลหน้าซ้ายนะฮะสมุยโอ้โหนะฮะจังหวะมีเป๋นะครับขอบคุณครับ เอาละฮะจ่าปูโยงหลังไปสมุยจากท้ายคอนะครับต้องแก้นะครับกระแทกยาวๆนะครับจ่าปูลำเลียงหน้าเน็ตนะครับลูกนี้ โยงหลังนะครับเอาละฮะยังอยู่นะพี่สิทธิ์ยืนจ้องแล้วนะครับ จะเล่นหลังเท้าเหลี่ยมนี้นะครับเหลี่ยมของพี่สิทธิ์นะครับดูนะฮะใครอยากจะปะทะพี่สิทธิ์นะครับสองคนนี้นะ <laughs> เอาละมาตรงนะครับจ่าปูรับ 1-2นะครับกระแทกไปทางด้านของสมุยนะครับ ยังตื้ออยู่นะครับลูกนี้หน้าเน็ตไม่ข้ามนะครับ สู้ได้บอแอดนะครับสวัสดีคุณน้องบักเบี้ยวนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็ ทางนั้นพี่สิทธิ์รออยู่นะครับเหลี่ยมหลังเท้านะครับใครชนะรอเจอพี่สิทธิ์นะครับ <laughs> แต้มนะครับ2-6นะครับสมุยนะครับไล่หน้าซ้ายมาจ่าปูไหลไป หยอดไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มเอาแล้วครับขยับมานะครับ3-6แต้มนะครับ
ไม่เอาไม่เอายอมยอมยอมแต่ผมอยากแก้พี่อาร์ตแค่นั้น
แต้มนะครับ3-6นะครับ
แก้พี่อาร์ตไง
เสิร์ฟกระแทกซ้ายออกข้างเลยนะครับ
อยากแก้พี่อาร์ตเนี่ย
กลางเกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านของจ่าปูขึ้นนำนะครับ แต้มนะครับ6-3นะครับ จ่าปูตัดหยอดไปนะครับ สมุย โยงสูงไว้นะครับกระแทกหลังมานะครับจ่าปู แก้ข้ามไปก่อนนะครับ สมุยลำเลียงมาหน้านิดโยดหน้าซ้ายยังอยู่นะครับ จ่าปูหยอดคืนนะครับจังหวะนี้สมุยยังได้นะครับสวนจังหวะ2เลย ไปนะฮะทางด้านของ ลูกนี้กระแทกยาว จ่าปูหยอดหน้าขวาสุดจังหวะเดียวเอาจังหวะเดียวขึ้นโอ้โห ลูกนี้นะครับ นิดเดียวนะครับลูกกระเด้งออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-6ตามหลังอยู่3แต้มนะครับ สมุยเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมานะครับจ่าปูไหลไป หยอดนะครับยังไม่เนียนพอนะครับสมุยหยอดคืนลูกนี้ต้องสวนไปจังหวะเดียวเลยนะฮะ ลูกนี้มาง่ายนะครับจับปูเอาละฮะได้โอกาสวางนะครับเข้าหน้าซ้ายสมุย มาง่ายๆก่อนนะครับแก้ก่อนนะครับจับปูลำเลียงหน้านิด กระแทกไหลหน้าซ้าย สมุย แก้มานะครับจับปูไหลไปอีกครั้งหนึ่ง โยงหลังนะครับ ยังอยู่นะครับ แก้ข้ามมานะฮะก็เหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโยงหลังไปอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับวางแม่นนะครับ
ผมข้าม
เกงดำนะครับ
เห็นอยู่ผมไม่มีสภาพเลย
สู้ได้บอแอดนะครับเกงดำใครนอนะฮะ
ผมข้ามเลย
เกงดำฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้เป็นทางด้านของจ่าปูจากสวนลาดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ
เดี๋ยวผมข้ามนี่
สวัสดีคุณเต๋าด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสมุยนะครับ แต้มนะครับ6-3นะครับ เกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ กระแทกใส่น้ำหนักไปนะครับ สมุยไหลโยงหลังมาออกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ข้ามฟรี
ขึ้นนำเป็น7-3นะครับ
นี่พี่สิทธิ์ก็ได้นี่ก็ได้เอา พี่สมุยไม่ได้พี่สมุย
แต้มนะครับ7-3นะครับ จ่าปูได้เสิร์ฟนะครับ ไล่สายไปดีนะครับจังหวะนี้สมุยแก้ขามาก่อนนะครับเอ้ามีดิ้นนะครับโอ้โห นะครับแก้มาง่ายๆแต่รับไม่อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายๆนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ใครไม่ได้ซ้อมมานะครับเล่นไม่ได้นะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
พี่คอยปีเดียวเนี่ย
ไป เอาบ่
ไม่เตะไม่เตะไม่ต้องอ่านเราไม่เตะ
แต้มนะครับ3-7นะครับ
ไม่เตะเราไม่ต้องอ่านพี่อุ้มไม่เตะเราไม่เตะเราไม่ต้องอ่าน
เสิร์ฟมานะฮะ ทางด้านของจ่าปู กระแทกไปสมุยไหล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาหยอดหน้าเน็ตนะครับ จ่าปูหน้าเน็ตโยงกระแทกหลังนะครับ นะสมุยก็โอ้ยลูกนี้นะครับ ยิงมาซ้ายออกข้างเลยนะครับ
ไม่เอาไม่เอาสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ โอ้ยพี่เห็นที่ไหนอีก
แต้มนะครับ7-3นะครับ เกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ
ก็ได้แค่นั้นเลย เจ็บเข่าเจ็บเข่าเจ็บเข่า
ก็สวัสดีสำหรับ FC นะครับที่นอนดึกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ 3:00 กับอีก18 นาทีนะครับ คอนจะสว่างแล้วนะครับฮะ <laughs> ไม่ขึ้นชื่อนะ <laughs> บ่ขึ้นชื่อไหมเพราะว่าในเพจบ่ขึ้นชื่อบ่คือ Facebook คันใน Facebook ในขึ้น
ผมกับเบิ่งไอ้ไล่อยู่ดิ
เบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่ขึ้นชื่อ แต้มนะครับ3-7นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับไล่สายมาดีนะครับโอ้โหเป็นแต้มนะครับ เสิร์ฟมาซ้ายสุดนะครับ ขยับมาเป็น4-7นะครับ อันไหน บืนมีอีกเตะอีกทางน้ำมัน บืนเตะอยู่นี่ ต้อนรับเพชรเกษม102เสิร์ฟพี่ขามซี ท็อปซีโร่ ท็อปซีโร่ ต่ำกับจ่าไทยต่ำกับจ่าเอง บอท็อปกับซีโร่เพชรเกษม102 หมื่น เตะขัง20,000เตะอยู่นี่ บอแมน มีสองท็อปอะ ท็อปเพชรเกษม ปืนมือเนี่ย ลงรายการไปละ คู่เอก ตอนนี้ก็ยังเบรกเกมอยู่นะครับไปตามลูกตะกร้อนะครับกลับมาสู่เกมนะครับ เป็นฝั่งทางสมุยได้เสิร์ฟนะครับ4-7 3แต้มทันนะครับสมุยกะจะไล่ซ้ายมาลูกนี้เสิร์ฟไปชนเสานะครับเสียนะครับ แต้มนะครับ7-4นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าปู เสิร์ฟยัดตัวลูกนี้ออกหลังนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ4-7นะครับ ไหลสายมาอีกทีนึงนะครับ จ่าปูไหลลูกนี้ต้องแก้นะครับ สมุย แก้มาเหมือนกันนะครับเอาละฮะได้โอกาสลำเลียงหน้านิดหยอดลูกนี้โอ้โหยังทันโอ้ลูกนี้โอ้นะครับนิดเดียวนะครับ นะฮะ ลูก50-50นะครับกล้าที่จะปล่อยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
แพ้อยู่เด้อ ชนะบ่ได้อยู่เลย
พี่สิทธิ์บอกว่าแพ้อยู่นะครับสองคนนี้นะครับ7-4นะครับ
ไอ้สนะสองคนไอ้ขันเจ้าอยู่
สมุยนะครับ แก้มาจ่าปูลาก 1-2
โยกพอพี่ปู
หน้าซ้ายนะครับ มีเป๋นิดนึงนะครับสมุยหยอดคืน ลูกนี้หน้าเน็ตนะครับ กระแทก ยังไม่หนีตัวนะครับสมุยสวนจังหวะ2เลยนะครับ จ่าปูลูกนี้ยัดตัวไปอีกครั้งหนึ่งสมุยแก้ข้ามมาก่อนลูกนี้หน้าเน็ต โยงหลังไปนะครับยังไม่สุดนะครับสมุยลำเลียงมา หยอดหน้าเน็ตลูกนี้ยังได้นะครับเอาละฮะ กลับมาวางอีกครั้งหนึ่งหยอด ได้ไหมยังได้นะครับสวนไปนะครับ จังหวะ2เลย จ่าปูนะครับเริ่มจะโยกแล้วนะเริ่มจะวางลูกนะครับสมุยนี่ก็เหนียวแน่นนะครับ พยายามประคองเกมไว้ก่อนนะครับอาศัยว่าเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับเอาละฮะสมุย ลูกนี้แก้มานะครับจ่าปูไหลไปอีกครั้งหนึ่ง ไหลหน้าซ้ายเอาเป๋ไปไหน ยังอยู่นะฮะโอ้โหแก้ข้ามมาได้นะจ่าปูจังหวะ2โยงยังไม่ข้ามหัวนะครับ ไปมาขาอ่อนนะครับโดนโยกนะครับสมุยนะครับ ขยับไปเป็น4ต่อ8-4นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับแอดรูปหล่อนะครับครับผมสวัสดีคุณลูกพ่อขุนหลานแม่ย่านะครับเข้ามารับชมนะครับก็ย่ำเช้าแล้วนะครับตี 3จะครึ่งนะครับจะเข้าตี 4แล้วนะครับก็เป็นอรุณสวัสดิ์ก็แล้วกันนะครับ ก็น่าจะ เช้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
อย่าเสียเงินซื้อเบรกกูได้เอ้ย พี่สมุยลูกนี้พี่ลูกนี้
ก็
2-1มาดิพี่อุ้ม
เป็นฝั่งทางจ่าปูได้เสิร์ฟนะครับนำอยู่1ช่วงตัวนะครับ
ผมเสิร์ฟคนเดียว ผมเสิร์ฟคนเดียวครับคนเดียว
แต้มนะครับ8-4นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ ลูกนี้ยัดตัวนะครับใส่น้ำหนักไปสมุย แกมาพลิกเน็ตโอ้โหยังอยู่นะฮะจ่าปูวางยอด แกโอ้โหนะฮะยังได้นะครับ ลูกนี้แก้มาหยอดหน้าเน็ต โยงหลังไปนะครับจ่าปูโยกนะครับสมุยมีเป๋โอ้โหยังได้ไหมได้นะครับแทงหลังมาเอาโดนนะฮะโดนเอาคืนนะครับ วางเขาไม่ตายนะครับ โดนทางด้านสมุยนี่โยงหลังมาเรียบร้อยนะครับ จานะครับ ใช่นะครับฝั่งนี้นะครับจ่าปูนะครับกางเกงดำนะครับ ก็ถือว่านะครับลำเลียงไปนี่วางลูกได้ดีนะครับสำหรับจ่าปูนะครับส่วนสมุยนี่เป็นตะกร้อสไตล์เกมรับนะครับ พยายามที่จะโต้แม่นไว้ก่อนนะครับ โต้ทนนะครับอาศัยความเหนียวแน่นนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของสมุยนครหินได้เสิร์ฟนะครับ4-8นะครับ เสิร์ฟมาไหลหน้าซ้ายนะครับจังหวะแรกมีเป๋นะครับแก้ไปสมุย กระแทกมานะครับตรงตัวนะครับ จ่าปูนะครับแก้ไปก่อน เอาละฮะสมุย โยงหลังมาอู้ลูกนี้ยัดตัวได้แต้มนะครับเอาละครับขยับไล่มานะครับเป็น5-8 3แต้มทันแล้วนะครับ ก็เหนื่อยนะครับ สมุยบอกว่าถ้าจะชนะได้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ทางนั้นจ่าปูนี่เหงื่อแตกแล้วนะครับ3แต้มทันนะครับ แต้มนะครับ5-8นะครับเกมเสิร์ฟของสมุย ไล่ซ้ายมาลูกนี้ออกหลังนะครับน้ำหนักแรงนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
ขึ้นโพเดียมต้องยกโป้ให้ได้ป่ะเนี่ย ไผกันย่องมาเตะตะกร้อจะไหนกับมาเสียแล้ว
แต้มนะครับ8-5นะครับ จ่าปูได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปหน้าขวานะครับ สมุยลากมาโยดจังหวะนี้ จ่าปูยอดคืนนะครับสมุยสวนจังหวะเดียวนะครับโยงหลังมา ท้ายคอร์ดนะครับแก้ไปพีคเน็ตเอากระชอกกลับมา หน้าเน็ตนะครับจังหวะ2เอาโยงหลังสมุยจากท้ายคอร์ดนะครับแก้มานะครับ จ่าปูรับ1 2 3นะครับโยงหลังไปอีกครั้งหนึ่ง สมุยสวยจังหวะ2มา ไหลไปหน้านิด หยอดโอ้ได้เอ้าสวนยังอยู่นะครับสมุยยังทัน ลูกนี้หน้านิด ไหลลากขวาสุด โอ้โหจ่าปูก็เหนียวนะครับทางด้านของสมุยก็ดีนะครับกระแทกหลังมาลูกนี้หัวมุมนะครับถ้าปล่อยคือลงนะครับจ่าปูนะครับแก้ข้ามไปเอาสมุย1 2 3โอ้ลูกนี้มันรุ่นหัวเข่านะครับเสียนะครับ เป็นดีเฉยเลยนะครับ
ผู้ใดอินฮอตบัดเนี่ย
นะฮะขึ้นนำเป็น9-5เลยนะครับจ่าปูนะครับ
ได้กินน้ำปะ เมื่อยไร
แต้มนะครับ9-5นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ ลูกหนีไล่หน้าซ้ายนะครับสมุย ตัดสายคืนนะครับ จังหวะนี้ โยดนะครับยังไม่ดีพอนะครับสมุยหยอดคืนโอ้โหเพียงเด็ด ได้ไหมยังอยู่นะฮะยังได้นะครับโอ้โหจะเหนียวไปไหนนะครับสมุยนะครับกระแทกมา เอาละครับโอกาสของจ่าปูบ้าง โยงหลังไป สมุยแก้นะครับข้ามมาก่อนนะครับจ่าปูลำเลียงนะครับหน้านิดลูกนี้ หยอดเรียบร้อยดีนะครับได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น10-5เลยนะครับ
เจ้ากับบักนิ้วผู้ใดสอนไผ
น้ำหนักนี่ได้นะครับ
กับบักนิ้วเนี่ยบักคำนิ้วน้องซ้ายน้องซ้ายเนี่ย ผู้ใดสอนไผ มาอยู่
ขึ้นนำไปเป็น10-5 1ช่วงตัวนะครับความห่างนะครับ แต้มนะครับ10-5นะครับ จ่าปูนะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟออกไปเลยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เมื่อยยังไงเนี่ยอาจารย์เมื่อยคือเสือกวางเส้นหาแสดงพุ่น
แต้มนะครับ5-10นะครับ หยอดดีโอ้โหนิดเดียวไม่ข้ามนะครับโดนแถบขาวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ10-5นะครับ จ่าปูนะครับเสิร์ฟไปสมุย แก่มานะครับ ลำเลียงหน้าเน็ตแล้วนะฮะจ่าปูโยดยอดดีโอ้ได้แต้มนะครับขึ้นแท่นไปแล้วเม็ดเดียวเกมนะครับถือว่าน้ำหนักนะพอดีคำเป๊ะเลยนะครับลูกหยอดหน้าเน็ตของจ่าปูนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ 11-5นะครับ เกมไม่เกมโยดดีด้วยเรียบร้อยเกมเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านของจ่าปูสวนราชดินแดงนะครับเอาชนะสมุยนครหินไปได้นะครับโดยสกอร์ 12-5 แต้มขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่อง YouTube นะครับ ช่องตะกร้อไฟเตอร์แต่ก็ตะกร้อไฟเตอร์2นะครับ2ช่องนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับแอดมินจะนำ คลิปไปลงย้อนหลังให้ดูนะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ